สวัสดีครับ นี่การซุ่นปุ๋ยเอเวอเรสต์จังหวัดตรังนะครับเรียกซุ่นปุ๋ยโอทูจังหวัดตรัง นี่ก็มาทำบาทนารงนะครับนารงคนที่ใช้ไปแล้ว มาซ่องซ่องกลางแล้ว ใช้ไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับนารง
เปลือกมันหนุ่มหน้าตัด
ซึ่งกับเปิดเปิดเส้นกับเปิดบ้าง
เปอร์เซ็นต์ก็ใจได้เปอร์เซ็นต์ตามที่ว่า
ครับผมเปิดเส้นสม่ำเสมอนะครับผม
สม่ำเสมอมัน
แต่ว่ายางกันคือเปลือกมันนิ่มจริง
เปลือกหนุ่ม
ครับเดี๋ยวลองลองลองตัดให้ดูนะครับว่า ว่าใช้มาแล้วมันเป็นยังไง ได้ตามเมตรเลยนะครับ นี่พ้นของการใจเลียไปซ่องซ่องครั้งเลยนะครับผม คือใจเลียวรูทึกปลาปลาตับใจนะครับ
เร็ว บาดใจย่อย หน้าเก็บ
โอเคครับผม รอบรอบต่อไปก็ยังใจอยู่เหมือนเหมือนเดิมนะ
สายมันเดิม
โอเคครับผมคือ เอ็นพ้นครับผม ขอบคุณครับ